มาติดตามความคืบหน้านะครับของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนใต้ช่วงที่ผ่านมาล่าสุดกลางกองทัพบกโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้ออกมาขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของวีรชนผู้กล้าจ่าสิบเอกธนศักดิ์บัวขาวจากสถานการณ์ใต้ครับ กองทัพบกโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าประกอบด้วยข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนและประชาชนทุกคนขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของวีรชนผู้กล้าจ่าสิบเอกธนศักดิ์บัวขาวตำแหน่งนาย10การข่าวชุดปฏิบัติการรบพิเศษกองร้อยรบพิเศษกองพันรบพิเศษ1กรมรบพิเศษ4อายุ39ปีที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมประจำจังหวัดปัตตานีเข้าสนธิกำลัง3ฝ่ายในสถานการณ์กรณีบังคับใช้กฎหมายหลังเกิดเหตุผู้ก่อเหตุรุนแรงพยายามหลบหนีด้วยการขว้างระเบิดและเปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่ณบ้านคลองช้างตำบลนาเกตอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
พร้อมทั้งขอสดุดีต่อผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละทุ่มเท นับว่าท่านได้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินอย่างยิ่งใหญ่ เราทั้งหลายขอไว้อาลัยแด่ดวงจิตวิญญาณด้วยใจเคารพ น้อมสดุดีนักรบไทยผู้กล้า เป็นข้าแผ่นดินถิ่นสยาม เสียสละปกป้องแดนทุกแคว้นคามจารึกนามจ่าสิบเอกธนศักดิ์บัวขาวตลอดไปในใจเราค่ะ